ถ่ายรูปให้หน่อย
ยังไม่พร้อมอ่ะ
เราต้องทำยังไงเหรอ เมื่อคนถ่ายไม่พร้อมไปละ ใครถือกล้องเนี่ยมีเสียงหัวเราะข้างหลังมาด้วย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ phuket
วันนี้เนื่องจากหยุดยาวแล้วทุกคนก็เลยจะกลับบ้านมาหาที่บ้านรถเมล์ด้วยก่อนหน้านี้คือเราอาจจะไม่ได้อัดคลิปเราไปกระบี่มาก่อน
ใช่แล้ว ใช่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนคะ
เดินไปแค่
พูดสิ
เดินไปหาน้ำเต้าหู้กินค่ะ เฮ้ แกง วันนี้ไข่กี่ฟองนะคะ มีอันนี้อีกสอง อ้วนอ้วน
นั่นหมอกเหรอ
หมอก โอ้
ถ่ายซูมซูม
ซูมมาซูม
อู้
โอ้
สวยมาก เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย
เด็กใต้มาแล้วนะคะ
เข้าไปฟูจิเคยเห็นไหมอ่ะ
ไม่เคย
ทำไมคะคุณเมื่อไหร่จะถึงห้องเนี่ยเพิ่งกินโรตีเสร็จเขาปวดท้อง
อิ่มมากโรตีที่นี่เขาไม่เหมือนแบบ ที่เรากินทั่วไปเนาะมันอร่อยอ่ะว่าเนื้อมันนุ่มอ่ะเราชอบเราว่ามันอร่อย
เหรอ
แล้วก็เมื่อกี้ไปดูเขาทำใช่ป่ะเขาตบโรตีแบบ
เออ
เนี่ยคือแบบตอนร้อนๆอ่ะแต่แบบพี่อยากจะถามพี่เขามากว่าแบบไม่ร้อนเหรอคะแต่เขาพี่จะปาด้วยโรตีอ่ะ พี่ก็จะ ไอ้พวกคนกรุงเทพ
มันจี
มันจี
ทุกอย่างจีเพราะมีเขาแล้วเปล่า
เพราะว่า
ใช่มั้ง
ใช่เหรอคะ อ๋อโอเคก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ได้เราก็เลยไม่ได้อัดคลิปมาฝากเพื่อนๆเนาะพอดียุ่ง
ก็เลยให้เวลากับครอบครัวแต่ตอนเนี้ยเริ่มจะรีแลกซ์
อืม ใช่เริ่มจะว่างแล้วก็เลยมาอัดถ่ายคลิปกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักเด็กมันมีความสุขอะเนาะแค่นั้นไปค่ะมาละอ่ะ ทางนี้ค่ะ ไป
เรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนเปิดประตูให้เรา สรุปนะคะไม่มีใครเปิดประตูให้เราเพราะฉะนั้น ป้าเปิดค่ะ เข้ามา
ไปไปไป
คุณจะทำอะไรตอนนี้
ถ่ายรูป
เอ้ย
ไปไหม ไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ถ่ายรูปกัน
อุ้ยเขายังไม่เห็น total look ของเราเลย
ใช่โทโทลุกโทโทลุกไปไป
ตอนเนี้ย <laughs> total look ของเรานะคะ จะถ่ายรูป
จริงๆ vlog อันนี้ก็น่าจะเป็นวันพักผ่อนของเราเนาะ
อ่าฮะ
นี่ก็จะเป็นสภาพของคนที่ เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์และได้พักผ่อนอย่างจริงจังนะคะ ซึ่ง หน้าน้องอิดโรยมาก ดูจากสภาพแล้ว เหนื่อยเหรอคุณ ไปชาร์จพลังนะ
ทำไมอ่ะอยู่จะช่วยชาร์จเหรอ
ใช่
เหรอ อะไรแล้ว ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้ยยังไงก็ไม่ถึงแน่เลย จริงๆก็ห่างแค่นี้ เล่นเวอร์ มา ตอนนี้คือหาคนถ่ายรูปให้อยู่
เหรอคะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ยังไม่พร้อมอ่ะ
เราต้องทำยังไงเหรอ เมื่อคนถ่ายไม่พร้อมมาถ่ายรูปให้หน่อย ไปเร็ว
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เคมุมนี้ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ หันหน้ามา คุณ
แล้วเธอล่ะชื่อเจ้าหญิงอะไร เจ้าหญิงรถเมล์
หิวอะทุกคนเราอยากกินอะไรแซ่บๆมาม่าคือสิ่งเดียวที่ช่วยได้พูดชื่อยี่ห้อเขายังผิดนะเขาเรียกว่าควิก
แซ่บๆ ควิก
<laughs> แล้วอยู่ใส่ชุดอะไรเนี่ย นี่สวยไหมรถเมย์พันให้เป็นผ้าพันคอแล้วรถเมย์ พัน
ดีไซน์
ดีไซน์เป็นกางเกงเห็นไหม
นี่ my collection แต่ตัวเองใส่แบบนี้เพราะว่าพอใส่แล้วเหมือนผ้าให้นมบุตร เขาบอกว่าเราเป็นฝาแฝดกันอะ
ขึ้นมาจ้ะ
เหมือนกันเหรอ พี่เมย์ต้องลองปล่อยผมซะละ เราเหมือนกันเหรอ อ้วนว่าเขาเหมือนไหมหม่อนไหม
ก็เหมือนนะ
อ้วนมาดูเราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
ก็ <laughs> เหมือนแหละ
พูดให้มันเก่งเหมือนนอกกล้องมาสิคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ออกไปอยู่ในช่องดิฉัน เก่งค่ะพอมีกล้องแล้วเก่ง พอไม่มีกล้องนะพี่เมย์ไม่เลยถ่ายไม่หมดน่ะไม่มันอยากถ่ายด้วยจังเลยพี่เมย์จะยกกล้องมาถ่ายหมดตอนไหนจ๊ะ
ดูเดี๋ยวนะเอาไปขับรถไปหนึ่งรอบก่อน ไปลองขับรถไปจังซีรอนดูว่าเขาเปิดไหม เออใช่ดูดิ
นี่คือเมืองที่ไม่เคยหลับแต่ตอนนี้หลับไปแล้ว เดี๋ยวจะมีอีกถนนหนึ่งนะคะ
พี่เมย์บางนาดูบางนาพี่เมย์
จะมีอีกถนนหนึ่งคือถนนบางลาเป็นถนนที่เขาบอกว่าเป็นถนนที่ไม่เคยหลับใช่ไหมมะ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะในซอยนี้นะ
ดูสิ สนิทครับเนี่ยดูดิ
ดูดิ
มีบางนาสักขวามือข้างหน้านี่
ทุกคนต้องมาเที่ยวไทยกันนะฮะ
ดูดิ
โอ้โหนี่คือถนนที่ไม่เคยหลับแต่ตอนเนี้ย
ดูดิ
ดูดิโล่งเลยอะปกติคนเดินกันแบบ เบียดเสียดกัน
นี่ไงจังซีรอนนี่
นี่คือจังซีรอน phuket เพื่อนๆคะ
จบครับ
รบกวนมาเที่ยวไทยค่ะ เที่ยวไทยช่วยกันค่ะ
จบครับจังซีรอนก็จบครับ
คือ มันไม่เคยโล่งขนาดนี้เลยอะ แล้วก็นอน
แล้วก็นอนแต่ว่าขอบอกหน่อยว่าคือมีคนอะแซวว่าเราเป็นฝาแฝดกันเยอะมากๆเลยด้วย
ใช่แล้วเราเหมือนฝาแฝดเหรอ
อ๋อใช่อันนี้ไป
ไม่นะ
<laughs> อันนี้คือตอนแรกคือไปซื้อของเนาะตามปั๊มอะ เออแล้วก็แบบก็ทักว่าแบบเอ๊ะสองคนนี้เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าถามแม่ชีสแม่ชีสว่าเออใช่ <laughs> ใช่
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาบอกอ๋อจำง่ายเนาะอีกคนนึงใส่แว่นอีกคนนึงไม่ใส่เขาเรียกว่าแฝดแว่นแฝดไม่แว่น
แฝดโอนแฝดผม
<laughs> แฝดขาวแฝดดำ
ไปนอนดีกว่า
<laughs> อย่าพึ่ง <laughs> แล้วก็บอก <laughs> แล้วขอเล่าเรื่องยายก่อนยายก็ทักเหมือนกันยายชี้บอกว่าโอ้หน้าเหมือนกันเนาะคล้ายๆเนาะแต่
แต่คนนี้ผมตรงอันนี้ทำผมหยิกมา
เออ <laughs> ไปแล้ว
ใครถือกล้องเนี่ยมีเสียงหัวเราะข้างหลังมาด้วย
แฮ่ไม่หมดเองจ้า
ตื่นจ้า
หิวข้าว
<laughs> เดี๋ยวขออ่านหนังสือก่อนนะหนังสือขออีก10 นาทีได้ไหม
หิวตายแล้ว
เอา
เค
ขออีก10 นาทีได้ไหม
เค
ไปเตรียมตัวกันก่อนไป โอ้โหเร็วเหลือเกิน <laughs>